สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับเครื่องบิน F-4E นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีใช้เจ้า pod เล็งเป้านะครับ แล้วก็ตัวระเบิด Laser Guiding นะครับ คือมันใช้งานร่วมกันนะครับ เอาล่ะก็เลยอย่างแรกนะครับ Target pod ที่ติดตั้งบน F-4E ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว รุ่นแรกๆนะครับ หมายความว่ามันไม่ได้มีความ smart อะไรมากมายเท่ากับตัวLightning ที่เราใช้ใน S18 และ S16 อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีความเก่าก็คือมันไม่สามารถ track เป้าหมายเนี่ย ให้แบบนิ่งๆ กิ๊ดอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ก็คือมันไม่สามารถtrack เป้านะครับ ให้มันนิ่งได้เท่ากับตัว Lightning นะครับ ที่เราสามารถ track area track วัตถุอะไรต่างๆเนี่ย แล้วให้มันจับแบบ นิ่งๆเลยอย่างเงี้ยนะไม่ได้นะครับสำหรับตัว F-4E ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันจะเป็นเชิงการ Memory นะครับไปที่ตัวกล้องนะครับว่า ให้จับมุมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ มุม4องศา มุมเงยเท่านี้ แล้วมันก็ทำนวณกับความเร็ว แล้วก็ Memory ภาพไว้นะครับ มันก็พยายาม เล็งให้ตรงที่สุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตรงมากนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ย มันจะมาเกี่ยวข้องกับตัวเรานะครับ ที่ว่าเราจะต้องมาควบคุมนะครับ ตัวกล้องด้วยนะครับ ในการแก้ไข ให้มันตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ อันนั้นคืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือตัวกล้องเนี่ยมันไม่ได้หมุนภาพให้นะครับ งั้นภาพที่คุณเห็นทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นภาพจากมุมกล้องมาเป๊ะๆเลย นะครับ หมายความว่าอย่างตัว Lightning ที่เราใช้เนี่ยเวลาเราเอียงเครื่องหรือเรา หันหน้าไปมาอะไรเงี้ย ภาพอ่ะมันจะ rotate ให้ทำให้เวลาเราดูเนี่ยเราไม่งงใช่ไหมเราจะสับสน น้อยลงนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเวลาใช้งานเนี่ยคือภาพมันมาอย่างไงคืออย่างนั้นเลย มันก็เลยทำให้เราอาจจะงงได้ครับว่าภาพที่เราดูเนี่ยมันตรงหรือไม่นะครับ หรือมันเอียงไปมานะครับ ถัดมานะอย่างที่ 2 คือ Laser Code ของระเบิดนะครับ เราไม่สามารถแก้ไขบนฟ้าได้นะครับ มันจะต้องไปแก้ไขที่พื้นดิน ซึ่งณวันที่ผมถ่ายเนี่ยก็เหมือนมันจะบั๊กนะคือไม่สามารถแก้ไขผ่านตัวCrew Chief นะครับเวลาอยู่ที่พื้นได้นะครับ แต่ว่าถ้าแก้ไขจาก Editor เนี่ยคือสามารถทำได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้อง จำหรือไม่ก็ต้องดูในตัว briefing นะครับ ว่าเขาใส่โค้ดอะไรมานะครับ แล้วเราถึงจะต้องมาปรับโค้ดของตัว กล้องเราที่เราเรียกว่า Press Sprite เนี่ยให้มันตรงกันนะครับ เอาล่ะมาที่ตัวเครื่องเรากันขั้นแรกนะครับ เริ่มจากการเตรียมตัวก่อนนะครับ จะเริ่มจากการเตรียมระเบิดนะครับ เช็คนะครับว่าตัวฟิวเนี่ยเซตถูกต้องไหมนะครับผมเซตเป็น Nose and Tail นะครับ ตามที่มันspawn airborne มานะครับ เลือก pylon อาวุธที่เราติดตั้งนะครับ อย่างนี้ผมติดตั้งไปที่ LI และ RI นะครับ โหมด Delivery นะครับ เลือกเป็น Target Fire นะครับ TGT Fire ชนิดอาวุธเลือกเป็นระเบิดนะครับ แล้วก็จำนวนลูกระเบิดนะครับ ก็เซตตามที่ต้องการนะ แต่ในกรณีนี้ผมใช้ ทิ้งไป1ลูกนะครับ เซตระเบิดเรียบร้อยนะครับ ถัดมาคือเซตกล้องนะครับ กด Gesture คำสั่ง Gesture ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ Air to Ground Press Spike Laser Code จากนั้นก็เอาเมาส์คลิกนะครับ ตัว Digital Code แล้วพิมพ์ ตัวเลขไปนะครับ ใช้ตัวเลขบนคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ใช่บน numpad นะครับ 688 ตามที่เรา mark ไว้ เสร็จแล้วก็ select laser code ทีหนึ่งก็คือกด W ครับ เรียบร้อยถัดมานะครับ เซตการทำงานนะครับ ก็คำสั่ง gesture ขึ้นมา Air to ground นะครับ Prep Spike Operation นะครับอ่ะตรงนี้จะมี 2 อย่างคือ ready standby ready ก็คือให้มัน on ใช้งานนะครับ standby ก็คือให้มันwarm up ไว้นะครับ กรณีนี้ให้มัน ready ไปเลย จากนั้นมาเซตห้องนักบินนะครับ gun sight นะครับ เลือกเป็น Air to ground นะครับ Relic หรือ Mil Dot เนี่ย ปรับไปที่ 35 นะครับ มันจะตรงกับ center ของตัวกล้องพอดีนะครับ อ่ะ ประมาณ 35 เสร็จปุ๊บ จากนั้นการแสดงผลนะครับ จากเรดาร์ปรับเป็นทีวี โอเค เห็นไหมก็จะเป็นภาพของกล้อง Pep Spike ขึ้นมา มาในส่วนของ key ที่เราต้องใช้นะครับ แน่นอนครับว่ามันจะต้องเป็นหมวดของWSO Temporary นะครับ จากตัวตำแหน่ง Pilot นะครับ เพราะส่วนใหญ่เราเล่นคนเดียวเนาะ อันแรกนะครับก็คือ Full Action นะครับ ให้ตั้งไว้ อันนี้จะเป็นเหมือนการกดเพื่อ สั่งให้กล้องเนี่ยมันทำการ Memory นะครับ มุมที่เราไว้ มุมที่เราเล็งไว้หรือประมาณ tracking ไว้นะครับ อันที่2นะครับคือ Challenge Button นะครับ เป็นปุ่มสำหรับกดซูมขยายภาพนะของตัว Pep Sprite นะครับ มันซูมได้แค่ขั้นเดียวนะครับ แล้วก็ Antenna Half Action อันนี้คือปุ่ม Reset นะครับ ตัวกล้องนะครับ ให้กลับมาที่ Center เหมือนเดิม แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับที่เราจะได้ใช้ด้วยคือคำสั่ง Gesture Contact Action นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากคลิปที่ผมถ่ายเนี่ย มีการอัปเดตนะมันสามารถใช้ได้แล้วก็คือ เราสามารถสั่งให้ Gesture เนี่ยทำการ tracking area ให้ได้เลยนะครับ ตัวที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปกด ตัว full action ก็ได้นะครับ เอาล่ะทีนี้เราจะเริ่มใช้กันนะครับนี่การใช้งานเนี่ย ตัวกล้องนะมันไม่สามารถหันไปที่ waypoint นะครับ หรือจุดอ้างอิงอะไรต่างๆได้งั้นเวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะเป็นต้องเล็งผ่าน gun sight นะครับที่เราเซตไว้ก่อนนะครับ แบบนี้จากนั้นกด full action นะครับ หรือ Gesture Contact Button ก็ได้ โอเคพอกด Gesture Contact Button แล้วเนี่ยคุณเห็นว่า กล้องมันเล็งค้างไว้ที่เกาะแล้วนะครับ ผมเอียงเครื่องมา มันก็ยังจับภาพไว้อยู่นะครับ แต่คุณเห็นว่ามันส่ายนะครับ แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการ memory ไว้นะครับ มันไม่ได้smart เท่ากับตัว Lightning นะครับ เอาล่ะ สิ่งที่คุณต้องรู้นะครับ ในการใช้งานกล้องเนี่ย มันมี 3 ตัวนะครับ ในจอเนี้ย นะครับ ตัววงกลมนะครับ วงกลมเนี้ยถ้าเกิดคุณกด Challenge Button นะครับ มันคือกำลังขยายของกล้องนะครับ คุณก็จะสามารถขยายเห็นได้ แล้วทีนี้เนี่ยคุณเห็นตัวกากบาทนะครับ ที่ไซส์อยู่ ตัวนี้คือตัวบอกว่ากล้องเนี่ย มันเอียงอยู่ประมาณเท่าไหร่จากตัวเครื่องนะครับ หรือทำมุมเท่าไหร่นั่นแหละนะครับง่ายๆเลย ที่ทางซ้ายนะครับ คุณเห็นว่ามีตัวกระพริบอยู่นะครับ2ตัว อันเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวขีดนะครับ มัน ยังกระพริบแบบนี้ขีดยาวนะครับ คือกล้องอ่ะไม่ได้ tracking นะครับ คือมันไม่ได้ memory นะครับ แต่มาแค่เล็งกล้องค้างทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัวขีดเล็กนะครับ ถ้ามันกระพริบอยู่คือเลเซอร์ไม่ได้ยิงออกไปนะครับ ถ้าเลเซอร์ไม่ได้ยิงก็หมายความว่าการ guiding เนี่ยมันไม่นำวิถีนะครับ นั้นเวลาใช้งานเนี่ย ก็เล็งไปแล้วกด full action ทีหนึ่ง ปุ๊บ ถ้าคุณกด full action แล้วขีดยาวค้างอย่างนี้คือมัน tracking ให้แล้วนะก็คือ track พื้นที่ให้นะครับ โอเคถัดมาทางซ้ายนะครับ คุณจะเห็นเลข 700 นะครับ 700 feet อันนี้คือระยะเล็งหรือระยะวัดระยะนะครับ จากเราถึงเป้าหมาย นะครับว่าเท่าไหร่ ซึ่ง อุปกรณ์เนี่ยมันเล็งได้แค่ 700 feet เท่านั้นนะครับ ถ้าไกลกว่านั้นเนี่ยมันจะไม่โชว์ระยะให้นะครับ แล้วเลเซอร์ก็จะไม่ยิงนะครับ ทีนี้ถัดมาทางขวานะครับ ตัวนี้กลมๆอันนี้คือตัวบอกว่า กล้องเนี่ยที่เราเล็งเนี่ย มันอยู่ในมุมที่ ดีไหมในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเอียงเครื่องนะครับ ผมก็เอียงตาม แต่ถ้าผมหันออก โอเค เอาคร่าวๆนะครับ ก็คือ ประตูบอกแบงแหละครับว่ากล้องอ่ะมันชี้ไปทางไหนจากตัวเครื่องอยู่เงี้ย ชี้ไปล่างซ้ายนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ โอเค จากตอนนี้นะครับ คุณเห็นว่า ผมบินห่างมาจากเป้าหมายนะครับ แต่ภาพที่คุณเห็นเนี่ย ใช่ครับ มันกลับหัวนะครับ ตามสัญลักษณ์ของตัวไอคอนเลยนะครับ ว่ามันกลับหัวอยู่ นั้นมันผมถึงบอกเลยว่าบางทีเราดูอ่ะ พอเราเอียงเครื่องมากหรือว่า บินออกมาอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราสับสนนะครับ แต่ตัวกล้องเนี่ยก็พยายาม track ไปยังจุดที่เราเล็งหรือสั่งมันไว้นะครับให้ คร่าวๆนะครับ มันก็ไม่ถึงกับเป๊ะนะครับ ยังไงเราก็ต้องปรับแก้ดี โอเค จากตรงนี้ผมจะ reset กล้องนะครับ กด Half Action อันนี้เราจะทบทวนใหม่ทีหนึ่งนะครับ พร้อมกับใช้อาวุธนะครับ ก็ Master Arm On นะครับ หันไปที่เป้าหมายนะครับ เวลาใช้งานกล้องตัวนี้พยายามอยู่บิน อย่าสูงเกินไปแล้วก็อย่าเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเร็วเกินไปหรือความเร็วเปลี่ยนแปลงมากเนี่ย เวลาทิ้งระเบิดมันจะไม่ตรงนะครับ แล้วก็ถ้าสูงเกินไปก็อาจจะเล็งไม่ตรงด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ 12,000 13,000 ก็พอแล้วนะครับ หรือ 15,000 นะครับ โอเคหันมาที่เกาะนะครับ Jason Contact Button ให้มา capture ไว้ปุ๊บ จากนั้นก็ level on นะครับ ก็คือบิน รักษาระดับ ซูมภาพ หาเป้าหมาย ใช่ครับ คุณจะต้องควบคุมเครื่องไปด้วย แล้วก็ คุมกล้องไปด้วยนะครับ มันจะทำงานควบคู่กันนะครับ ถ้ามีผู้เล่นคนหนึ่งเขาจะเป็นคนจัดการกล้องให้นะครับ เรามีหน้าที่บินอย่างเดียว นี่ผมเล็งไปที่บินตรงนี้ Selection ไปทีนึง tracking จากนั้น เราปล่อยระเบิดเนี่ย คุณแค่กดปุ่ม Weapon Release Button ค้างไว้นะครับ แล้วมัน ตัว gun sight เนี่ยจะไกด์ให้นะครับว่าเราต้องเอียงเครื่องเท่าไหร่ รวมถึง HSI ก็จะชี้ไปด้วยนะครับว่า ให้เลี้ยวไปทางไหนนะครับ แล้วจะมีเสียงตืดขึ้นมา ก็กดค้างไว้เรื่อยๆจนถึงระเบิดออกไปนะครับ แล้วเสียงจะหายไปแล้วก็ปล่อยปุ่มออกไปแค่นั้นนะครับ จะกดปุ่มปล่อยหมดละ ปุ๊บสั่งเอียงขวา เห็นไหมคุณเห็นว่ามันเอียงนะครับ คุณเห็นว่ากล้องมันส่ายมากนะครับ ถูกต้องครับ เพราะว่ามัน เป็นการ memory ไว้นะครับ มันไม่ได้ tracking อะไรขนาดนั้นนะครับ นั้นเนี่ยพอเราเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็ต้องคุม กล้องทีหนึ่งนะครับ ปรับแก้ให้มันตรงนะครับ โอเคเราละ จุดขีดนะครับ ไม่แฟลชนะครับคือไม่กระพริบ ก็คือเลเซอร์ชี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อย่าส่ายเครื่องมากนะครับ ส่ายเครื่องมากกล้องก็ส่ายตามนะครับ แล้วก็ คุมกล้องเนาะ
Turn point updated.
ด้วยมือทีหนึ่ง ปรับแก้ให้มันตรง เรียบร้อย โอเคในกรณีที่ถ้าเกิดว่า มันไม่ tracking ให้นะครับ หรือมันไม่ตามเป้าให้เนี่ย ถูกต้องครับ หมายความว่าคุณจะต้อง manual เองเลย คือคุมกล้องด้วยตัวเองครับ แล้วก็ดันด้วยตัวเอง ซึ่งมันจะค่อนข้างจะ เมื่อยหน่อยนะครับ แต่เป็นวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค อย่างตอนนี้คุณจะเห็นว่าผมบินออกมาเรื่อยๆนะครับ ภาพมันกลับหัวไปเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปกับคลิปสาธิตการใช้Target pod นะครับ แล้วก็ Laser Guiding Bomb ของ F-4E นะครับ ตัวระเบิดอ่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกนะครับ น่าจะเซตเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้โค้ดนะครับที่ทาง ground หรือ editor เนี่ยเขาเซตมาให้นะครับ ว่ามาเซตเป็นโค้ดอะไร แต่โดยพื้นฐานจะเป็น 1688 นะครับ จากนั้นตัวกล้องเนี่ยเราก็เซตโค้ดที่มันตรงกันนะครับ ทุกอย่าง WSO เป็นคนจัดการให้ แต่ในโมดูลนี้ส่วนใหญ่เรามีคนเดียว เราก็ต้อง set key ไว้นะครับ แล้วก็ขยับตัวกล้องไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวกล้องมันไม่ได้ฉลาดเท่าตัว Lightning นะครับ หมายความว่าเวลามัน track อะไรหรือว่ามันหมุนภาพเนี่ย มันไม่ได้แก้ไขนะครับ หรือนิ่งอะไรขนาดนั้นให้ นั้นทุกอย่างเนี่ยการ tracking มันจะเป็นการ memory เพื่อที่ตัวกล้องนะครับ แล้วตัวกล้องจะพยายามนะครับจับภาพในจุดจุดเดิมไว้ให้ แต่มันไม่เป๊ะ ดังนั้น ถ้าเราส่ายเครื่องนะครับ หรืออะไรแล้วแต่เนี่ย ภาพจุดเล็งเนี่ย มันจะเลยไปนะครับ ดังนั้นเราต้องควบคุมกล้องด้วยมือทีนึง เพื่อเล็งให้มันตรงกับจุดที่เราให้ต้องการให้ระเบิดลงนะครับ โอเค ก่อนจากไปนะครับ ผมลืมบอกนะครับว่าตัว Target pod ที่ติดตั้งใน F-4E เนี่ย มันจะมี 2 ตัวนะครับ คือตัวธรรมดาและตัว Fast Tracking นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัว Fast Tracking นะครับ มันจะได้เร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวธรรมดาเนี่ย มันจะช้ามากนะครับ แต่ก็เป็น challenge อย่างหนึ่งนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาเจอคลิปไปนะครับ